สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เราจะทำอะไรครับ
มาแกะทุเรียน
ไม่ <laughs> ได้รีวิวประมาณนะโอ้ยเกือบปีแล้วนะท่านผู้ชมนะ
อุ้ยทุเรียนมันไม่มีหนามด้วย
วายนะครับดูนะนี่ครับ เป็นทุเรียนหมอนทองทุเรียนเขาเรียกอะไรทุอะไรนะ ทุเรียนเฉยๆ
ทุเรียน
ทุเรียนดูครับ
ทุเรียน
ภาษาเกาหลีก็ดูเรียนใช่ไหม
มันน่าชื่นใจ มันน่าชื่นใจมันหอมหุยๆอะไรอย่างนี้เอาดูด้วยท่านผู้ชมเป็นไรครับ
อุ้ย อุ้ยค่ะ
ว้าพี่น้อง ลองแกะดูดิอ่ะแกะเริ่มจากไหนไม่น่าจะไม่ได้นะ ได้ไหม จะกินเองจะผ่าเองอย่างนี้นะ โอ
ไม่มีถุงมือเลยเหรอ
้
นี่
<laughs> พอช่วยไหมโอ้ท่านผู้ชมนี่งะตรงนี้ออก
งาตูดมันเข้าปากให้แล้ว
งะ งะตูดตูดตูด งะตูดเลยเนี่ยเอามีดจิ้มเอามืองะก็ได้ดอก งะตูด
งะคืออะไรคะ
เอามีดใหญ่ๆกว่านี้เอางะเอา
เออเออนั่นแหละ
นั่นแหละเอาไหนมาลองดูสิ อันแรกท่านผู้ชม
อุ้ย
ภูแรกเอามาดูสิภูแรกมาฝั่งนี้หน่อยว้า
มันใหญ่ดีนะ
หันทางเนื้อไปให้พ่อดู
ว โอ้มาดูหน่อยว้า
อุ้ย
ว
อุ้ยนิ่มๆอ่ะนิ่ม
เนี่ยพอดีเลยนะเนี่ยเขาเรียกว่าลูกพอดีเนี่ยพอดีขยี้ใจเนี่ยท่านผู้ชมไว้
เรียบร้อย
เรื่องอุ้ยลูกนี้บอกไว้ก่อนนะ
อุ้ย
195 บาทแต่เขาลดให้5 บาทเลยนะ มันไม่ใช่ธรรมดานะท่านผู้ชมเนี่ย โว้ยกลัวเหรอเอาไม่เป็นไรนี่มากแล้วเอาแล้วเดี๋ยวพ่อจะกินเปลือกมันเพราะว่าเปลือกนี้มัน แซ่บครับ เพราะว่าซื้อทุเรียนกินกับซื้อซอยจุอันไหนจะอร่อยกว่า
เนื้อบ่มัน
ทุเรียนกับวิปครีม
เอาชิมดูก่อน เอาใส่จานนี่ครับ เอาจานมาด้วย ให้แกะลองดู
บ่กล้า
งัดขึ้นงัด
จับแล้วก็เช็ดตูดหมายความว่าไง
นั่นแหละ เอาชิมก่อนชิมดูก็ได้โอ้ยเนาะทุลักทุเลเอา
เนื้อกำลังพอดี
เป็นยูทูบเบอร์สายกินเป็นไงบ้าง ลูกแรก เอาทำไมเนี่ยดู
ทำไมวาง
ทำไมวางโป๊กอย่างนี้ไหน ไหนพ่อชิมหน่อยนะ ดู
เนื้อพอดีเลยเนี่ย ไม่ได้
พอดีมากท่านผู้ชม
ไม่ได้เละอัน
คือเอาก็กินหำหามมาแล้ว
มาก น่าคำ
ว้าเบาหวานขึ้น
เอาอีกแล้ว เอาอีกไหม
เป็นไงที่มันทำหาม
มันแข็งนะตัวอัน
โอ้อร่อยมาก
เพียงไรก็เอาไปไว้อีกอ่ะ
ท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อ ลูกเล็กๆนะครับโล3 ขีดลูกนี้ โล3 ขีดนะ โลหนึ่งมัน100 กิโลละ150 ไปซื้ออีกก็ได้
เอา ไปซื้ออีก
ครับ
มาแม่ทำให้
เอือ
อร่อย น่าจะเละนะคุณแม่มาจัดการดีกว่า
เละพวกมือ จะเละมาทุเรียน
อู้กลิ่นแรงแสดงว่าสุกเยอะ
พอดีพอดีกินมันนี่พอดีเลย ผู้ชม
หนูว่ามันกลิ่นมันหอมอะแต่
เนี่ย
รสชาติมันก็ อร่อยอยู่
หวานนะระวัง
ลูกแรกของปีขยี้ใจ
ลูกสุดท้ายของ
ก็มันมี คาร์โบไฮเดรต
ครับโอ้ยภูนี้นะ โอ้ย ยังกับหนังไก่ฉีกหอมไหม
หมดนะ
หอมบึ้มบั้มเลยไหมมันยังเหลือนะท่านผู้ชมอันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้100 กว่านะ100 กว่าบาทโอ้โห
ใหญ่กว่ามืออีก อันนั้น
ดีกว่าเขาไปขายเท่าไหร่นะ400-500อ่ะ
ที่เป็นแพ็คๆ
เป็นแพ็คๆไม่คุ้มนะท่านผู้ชมนะเนี่ยต้องร้านนี้เลยเดี๋ยวต้องไปสนับสนุนยายอีกเพราะว่า
เขาอยู่แยก M16 นู่นตรงไหนไม่รู้
M16 M17 M18 M19 อะไรไม่รู้
เอ้ยอันนี้อันเล็ก
อันนี้อู้แน่นไหนนี่พี่น้อง
แม่ดูดิตรงนี้ไม่มีเม็ด
ป๊าด
ทุเรียนไรน้ำ
ทุเรียนไร้หนาม
ลูกเล็กๆเจ๊กอู้ มีม
มีม
โอ้
เล่นละเล่นละ
โอ้
อันนี้เสียดายท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องกินนะเพราะเสียดายเนี่ย เยอะอยู่นะท่านผู้ชม100 กว่าบาทเนี่ย200ก็ถือว่ากินอยู่นะ
ก็ใหญ่อยู่ถึงว่าใหญ่อยู่
อยากจะบอกว่าเราไม่ได้ซื้อมาหรอกเพราะว่า FC ให้ FC
ใช่เหรอ
พ่อ
ได้ยัง
ว้ายว้าย
FC ช่องพ่อให้
ใช่
ดูภูนี้ภูนี้ถึงใจ I love you ดู
พูดหน่อยเละ
ลูกก็แค่ตรงนี้
อุ้ยเลือด
เขากรีดแรงไปเดี๋ยว
มันขีดเข้าถึงลึกเหรอ ก็จะได้กินพี่น้อง ก็จะได้กิน นี่ครับถ้าไม่ว่า FC ให้พ่อก็ไม่เอานะพ่อก็จะขอซื้อเขานะสุก
อุ้ยอุ้ยมีภูด้วย อุ้ย
นี่
โอ้ โหแม่ได้เยอะกว่านั้นนะพ่อว่านะ
ได้เยอะกว่ากล่อง300
ได้เยอะกว่ากล่อง300นะท่านผู้ชมดู อันนี้100 เดียว
ตรงนี้ด้วย ต้องงัดแงะ
100 เดียวนั่นแหละ
พี่สุกทำเละอันนึง ชิมอันนั้นแหละ
ลูกคนนี้คุณ
เนี่ย
หมดหรือยังอันนี้เหลือไหม
เหลืออยู่
มันอาจจะนิ่มหน่อย
สรุปผลประกอบการ
แต่ก็ไม่ได้เละ ไปซื้ออีกไปเขาจะหมดแล้ว
นี่ครับ น่า มันคุ้มมากเลยนะครับเนี่ย200
เอาไปกินมือไหม
อาจจะมีอีกก็ได้ตรงนี้
ใช่อ้าวท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็คุ้มมากคุ้มไม่คุ้มไก่กองกันแล้วนะครับทุเรียน FC ครับนี่ นะครับราคา200 บาทนะครับ
190
190 190ครับโอ้โห คนละคำครับมาพี่น้องมา จวดขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับน้อง Meesook Channel ครับสวัสดีครับ
กินพัดไหม